การเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของด่านศุลกากรมีความสำคัญเพิ่มมากขึ้นเนื่องจากเป็นประตูสู่ประเทศไทยและกรมศุลกากรคาดว่าการค้าชายแดนจะมีบทบาทมากยิ่งขึ้นเมื่อเข้าสู่การเป็นประชาคมอาเซียนจากสภาพทางภูมิศาสตร์ที่เหมาะสมทำให้ไทยมีศักยภาพในการเป็นศูนย์รวมและกระจายสินค้าในอนาคตจึงจำเป็นต้องเน้นการปรับปรุงบทบาทหน้าที่ของด่านศุลกากรให้สามารถเป็นเกตเวย์ในการอำนวยความสะดวกให้การเคลื่อนย้ายสินค้าบริเวณพรมแดนรวมถึงการปรับปรุงบทบาทในการตรวจร่วมกับศุลกากรประเทศเพื่อนบ้านในบริเวณ Common Control Area หรือ ซี ซี เอ นอกจากนี้กรมศุลกากรได้มีการดำเนินการก่อสร้างด่านใหม่ๆเพื่อรองรับการเพิ่มขึ้นของการค้าขายชายแดน หนึ่งในด่านใหม่นั่นคือด่านศุลกากรบ้านประกอบตั้งอยู่ที่หมู่ที่สามตำบลประกอบอำเภอนาทวีจังหวัดสงขลาอยู่ห่างจากอำเภอหาดใหญ่เก้าสิบกิโลเมตรซึ่งเปิดใช้ครั้งแรกในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เชื่อมกับจุดผ่านแดนโกตาบุตราบ้านดุเรียนบุรงตำบลปาดังเซอร์ไนอำเภอปาดังเตอรับรัฐเคดาประเทศมาเลเซียด่านนี้นั้นมีจำนวนรถยนต์ส่วนบุคคลและรถโดยสารเข้าออกตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จำนวน สี่หมื่นห้าร้อย คัน ส่วนสถิติคนเดินทางเข้าออกตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จำนวน เก้าแสนห้าหมื่นหกพันเจ็ดร้อยแปดสิบสี่ คน ส่วนใหญ่เป็นนักท่องเที่ยวและคนในพื้นที่ใช้เดินทางเพื่อหลีกเลี่ยงความหนาแน่นที่ด่านสะเดาและด่านประดังเบซาสำหรับสถิติการส่งออกในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มีมูลค่า สี่ร้อยเก้าสิบจุดแปดเจ็ด ล้านบาท ประเภทสินค้าที่ส่งออกคือยางธรรมชาติ ส่วนประกอบและอุปกรณ์ของยานยนต์เป็นต้น สถิติการนำเข้าในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มีมูลค่า ศูนย์จุดหนึ่งสี่ ประเภทสินค้าที่นำเข้าคือปลาแช่แข็ง พรมปูพื้นนั่งสวดมนต์ด่านศุลกากรบ้านประกอบมีเนื้อที่ทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า ไร่ มีการก่อสร้างอาคารสถานที่สิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน มีลานจอดรถกว้างขวาง และมีช่องบริการผ่านพิธีการศุลกากร สิบ ช่องในเฟสแรก และจะมีการดำเนินการเพิ่มช่องบริการอีกในเฟสที่สอง ให้เพียงพอในการขยายตัวทางด้านการค้าและการลงทุนในอนาคต
ตอนนี้เนี่ยนักท่องเที่ยวในปีหนึ่งเนี่ยประมาณ ผู้โดยสารที่เข้าและออกเนี่ยประมาณปีละประมาณแสนหกหมื่นกว่าคน คนที่จะมาใช้บริการทางนี้เนี่ยจะมากในวันที่หยุดยาวเพราะว่าเขาจะหนีจากด่านสะเดาเพราะด่านสะเดาเนี่ยจะรถติดมาก สี่ห้า ชั่วโมงแต่ถ้ามาทางนี้เนี่ยใช้เวลาประมาณ สิบถึงยี่สิบ นาทีเขาสามารถผ่านไปได้เรียบร้อยหมดแล้วทั้งด่าน สุกรบ้านประกอบและด่านดุเรียนบุรงซึ่งมันจะได้รับความสะดวกสบายระยะทางเนี่ยมันอาจจะอ้อมกว่ากันนิดหน่อยแต่ถ้าเซฟเวลาแล้วทางนี้จะคุ้มค่ามาก
ด่านศุลกากรบ้านประกอบเป็นทางเลือกหนึ่งให้กับนักท่องเที่ยวและผู้ประกอบการในการตัดสินใจเข้ามาใช้บริการกับด่านศุลกากรบ้านประกอบ ขณะนี้รัฐบาลได้อนุมัติงบประมาณ หกร้อย ล้านบาท ในการก่อสร้างถนนสี่เลน เส้นทางจากอำเภอนาทวีมายังด่านศุลกากรบ้านประกอบ ซึ่งจะแล้วเสร็จภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ซึ่งจะช่วยย่นระยะเวลาการเดินทางให้สั้นลง ด่านศุลกากรบ้านประกอบเป็นด่านเปิดใหม่ที่ต้องการให้นักท่องเที่ยวและผู้ประกอบการได้เข้ามาเยี่ยมชม ได้เห็นศักยภาพความพร้อมทุกด้าน จึงได้มีการเปิดตัวเป็นครั้งแรกในการประชุมภาครัฐและเอกชนของไทยมาเลเซีย เกี่ยวกับโครงการ Rubber City และการพัฒนาด่านการค้าชายแดน ผ่านช่องทางด่านศุลกากรบ้านประกอบ มีผู้บริหารและผู้ประกอบการทั้งภาครัฐและเอกชนของทั้งไทยและมาเลเซียได้มาร่วมประชุมเป็นอีกหนึ่งแรงจูงใจที่ผู้ประกอบการที่มาร่วมประชุม จะได้เห็นศักยภาพของด่านศุลกากรบ้านประกอบแห่งนี้
ผมมองว่าเนื่องจากปริมาณงานของด่านศุลกากรบ้านประกอบเนี่ยยังน้อย และศักยภาพของด่านศุลกากรบ้านประกอบยังมีอีกมาก ผมก็เลยมีแนวความคิดว่าควรจะจัดการประชุมเพื่อให้เกิดเ เพื่อผู้ประกอบการเนี่ยได้มาเห็นสภาพข้อมูลที่แท้จริงโดยเอาความได้เปรียบของด่านศุลกากรบ้านประกอบเนี่ยไม่ว่าจะปริมาณงานหรือการอำนวยความสะดวกให้มีการขนส่งสินค้า ต่างๆเนี่ยอย่างรวดเร็ว แต่มาใช้บริการที่ด่านศุลกากรบ้านประกอบเนี่ยใช้เวลาประมาณห้านาทีสิบนาทีก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นอันนี้จุดหนึ่งเนี่ยมันจะช่วยในการผลักดันปริมาณการค้าให้เพิ่มขึ้น
ด่านศุลกากรบ้านประกอบเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับผู้ประกอบการและนักท่องเที่ยวที่จะได้นำศักยภาพที่มีอยู่มากมายของด่านแห่งนี้ เพื่อประโยชน์ทางด้านการค้าและการลงทุน และการไปมาหาสู่กันของคนในอาเซียน เป็นผลดีต่อการสร้างความเข้าใจอันดี และความร่วมมือกันในอนาคต สนิทศรีสุวรรณโนถ่ายภาพ สุภาวดีบุญมี ทีมข่าว เอ็น บี ที สงขลา รายงาน